สบายดีมื้อนี้พบกับลินดาสาวลาวมื้อนี้ลินดาจะพา เอฟ ซี ไปวัด เพราะว่าจะพา เอฟ ซี ไปทำบุญเข้าพรรษา เพราะว่านี่ก็คือมื้อเข้าพรรษาแล้วลินดาจะพา เอฟ ซี ไปเฮ็ดบุญนำกัน แล้วก็จะถ้าว่า เอฟ ซี บ่ได้ไปลินดาก็จะเฮ็ดบุญมาเพื่อทุกๆคน เพื่อให้ทุกคนที่ติดตามลินดาอ่าได้บุญหลายๆ แล้วก็มีความสุข มีความสุขเจริญสุขใจนำกันมื้อนี้อ่าและตอนนี้ลินดาก็ได้กะเกียมได้ตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วก็นึ่งข้าวหลังจากที่นึ่งข้าวแต่งตัวแล้วก็ใส่ซิ้นนุ่งซิ้นเรียบร้อยอ่าแล้วมื้อนี้เราก็จะมีเทียนหนึ่งคู่ เพื่อจะไปถวายเทียนก็คือเป็นเงินที่ได้จาก YouTube นี่แหละ ก็คือเงินของ เอฟ ซี ทุกๆคนคือลินดาก็ได้เอาเงินตัวนั้นไปซื้อเทียนแล้วก็ไปถวาย ไปเฮ็ดบุญนำกัน อ่า ไปเราไปเบิ่งเทียนตัวนั้นเลยเด้อ นี่นี่ก็คือเทียน ไป ไปวัดกันเลย อ่าและตอนนี้เราก็ฮอดที่วัดเป็นที่เรียบร้อย อันนี้คือผู้สาว สาวเลย
ซื้อแม่มเด้อ
อันนี้แฟนละ
โสด
อันนี้เอแก้ว นี่ฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อย ยิ้มได้ไหมเอแก้วกันเลย
เออนี่ตัวสองห่อนึง
นี่นี่ก็ฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็คือเป็นวัดที่วัดเวียงทองเป็นวัดที่งาม งามมาก
เป็นรักษาเนาะมุสาเนี่ยห้ามซ่อห้ามโกงห้ามต้มตุน
อ่ะและตอนนี้เราก็กำลังจะมาใส่บาตร ยิ้มใส่กล้องได้ไหม
ห้ามลอกลวงซึ่งกันและกันตัวที่ห้าสุราเมรยะสุรานี้ยกเว้นจากกำมันจากอบายมุขคือว่าการเสพติดการดื่มเมาสุราเกินกำหนดเนาะเอ่อการไปเสพติดเป็นมนทางเราที่ไปเราที่ไปสันฟ้าให้มาสร้างโซกันนะพี่น้องเด้
โอ้เข้าไป นี่ เบิ่ง
อวันนี้ก็เป็นญาติโยมผู้ใดไปทำคุณงามความดีว่ามาสร้างบุญสร้างกุศล
ความต่อแถว สาวลาวเยอะเยอะ
ถ้าเป็นญาติโยมก็เข้าใจโอ้ผู้ใดบุญวาสนาเนาะได้ผัวได้เมียกันเอ่อได้ผู้
อ่ะแล้วตอนนี้เราก็ได้ลงมานั่งลุ่มโอ้ยลินดาไปได้ค่ะลินดาเลยบ่มีตากล้อง ผู้สาว อันนี้ก็คือทางลุ่มของวัด นี่ มีแต่ผู้สาว ผู้สาวนุ่งซิ่นหมดเลย ต่างหาก อันนี้กำลังจบมเจ็ดเนาะแต่บ่ทันมีช่องตอนนี้ค่ะกำลังสิไปเรียนต่อชื่อว่าแม่มเป็นพี่น้องนั่นเอง มื้อนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งแบบว่าอ่า ถ่ายให้เบิ่งอ่า พอเป็นพิธีเพราะว่าลินดาบ่มีไผจับกล้องให้ถ่ายตัวเองก็บ่ได้เพราะสีมันบ่แจ้ง <laughs> เอ้าเบิ่งแม่มไปก่อนซะคลิปนี้ สบายดีอัน
สบายดี
อืม สบายดีหนุ่มไทยทั้งหนุ่มไทยหนุ่มลาว ช่องไม่มีแต่คนไทยก็เบิ่ง
สบายดีหนุ่มไทยหนุ่มลาวเด้อ
อ่า <laughs> ฝากใครไปติดตามช่องอันอันติดตามอันยูทูบเออเฟซบุ๊กแม่
ฝากเข้าไปติดตาม Facebook ในเด้อชื่อแหม่มใส่ชมพูเนาะ
เออ แปะเบอร์เด้อ แปะเบอร์เขาก็ติดต่อบ่ได้เนาะเขาเป็นคนไทย และนี่มื้อนี้มื้อนี้ก็มาในลุคเรียบร้อยใส่ซิ่น แล้วก็ใส่เสื้อ เสื้อแบบเรียบร้อย คือผู้ดีบ่ ผู้ดีตีนแดง อันนี้ก็คือเป็นบ่รู้จักหมดเลย ก็คือ มาใส่บาตรมาใส่บาตรวัดนี้ก็เป็นเทื่อที่ประมาณเทื่อที่สามที่สี่ อ่าเป็นวัดที่ใหญ่ใหญ่กว่าบ้านลินดาอีกมื้อนี้บ่ได้ใส่อยู่ที่บ้านโพนงามบ่ได้ใส่ แต่ตอนนี้เราก็นั่งลุ่ม ก็ซึ่งอ้อมข้างของเราก็บ่รู้จักไผเลย ตอนนี้ลินดาก็ได้กลับมาเฮือนเป็นที่เรียบร้อย คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่าลินดาถ่ายบ่ได้มันคนหลายคนหลายเกิน แล้วก็ฝนแถมแถมฝนตกอีกกระโตกก็คือออกมาเปียกหมดเลย และตอนนี้อ่าหัวก็ยังเปียก ยังบ่แห้งลินดาก็ขอโทษขออภัย ถ้าว่าลินดาถ่ายคลิปนิดน้อยเกินไปก็แต่ว่าลินดาก็เอามาให้เบิ่งเป็นบางช่วงว่าเข้าพรรษาใส่บาตรเข้าพรรษาว่าคนมาหลายส่ำใดเพราะว่า อยู่ลาวนิยมเข้าพรรษาแบบว่า ถ้าเข้าพรรษาก็คือ ไปอั่นใส่บาตรแล้วก็ไปถวายสังฆทาน ถวายเทียน และมื้อนี้ลินดาก็ได้ถวายเทียน เทียนก็คือเป็นเล่มที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในบ้านนี้เลย อ่า ลินดาก็อยากซื้อใหญ่ๆอยู่เพราะว่า เอฟ ซี เอฟ ซี หลายแบบนี้แต่ว่า ลินดาก็ขอไปแล้วว่า ขอให้เฮ็ดน้อยได้หลายขอให้ เอฟ ซี ทุกคนปลอดจากพยาธิโควิดในช่วงนี้ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มื้อนี้ก็ลินดาก็เฮ็ดบุญไปแล้วก็ขอ เฮ็ดเพื่อทุกคนให้ทุกคนแบบว่าได้บุญไปนำกัน เพราะว่าถ้าว่าไผเบิ่งลินดาก็คือได้บุญไปพร้อมกับลินดาเลย เพราะว่าลินดาจะเอาเงินไปเฮ็ดแต่ในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็จะรู้จักใช้เงินที่ได้มาจาก YouTube และสำหรับคลิปนี้ลินดาก็จะจบคลิปลงเพียงเท่านี้ สำหรับใครที่เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ลินดาสาวลาวเด้อบ๊ายบาย
รอ รอวันที่แฟนเธอหลับตา ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาขอแค่เพียงเธอส่งซิกฉันจะไปหาเธอ จะไปเคาะที่หน้าประตู ก็เป็นแค่กิ๊กได้ไหมไม่ใช่แฟนก็ยังดีจะรอเธออยู่ตรงนี้ถ้าวันไหนเขาทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับช่วงต่อและพาเธอเดินไปต่อ แค่กิ๊กได้ไหมทำแทนแฟนเธอวันเดียวก็ยังดี รอ รอวันที่แฟนเธอหลับตา ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาขอแค่เพียงเธอส่งซิกฉันจะไปหาเธอ